สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาอัปเดตข่าวสารนะครับของ Basketball NBA แหละครับซึ่งวันนี้ครับก็คือเป็นข่าวของทีม ChicagoBulls นะครับโดยนะครับในเกมเมื่อวานเนี่ยนะครับทางทีมชิคาโกเนี่ยมันมีการจัดนะครับงานงานหนึ่งขึ้นมาก็คืองาน Ring of Honor นะครับก็คือเป็นงานเฉลิมฉลองนะครับของทีมบูนะครับในยุค พันเก้าร้อยเก้าสิบห้าถึงเก้าสิบหก ซึ่งในปีนั้นเนี่ยนะครับชิคาโกก็ชนะ เจ็ดสิบสอง นัด แล้วก็แพ้ไปเพียงแค่ สิบ นัดเท่านั้นแล้วก็รวมถึงคว้าแชมป์ NBA ได้ด้วยนะครับซึ่งเขาก็มีการเชิญผู้เล่นในตำนานในชุดนั้นมานะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านของโค้ช PhilJackson นะครับแล้วก็รวมถึงว่าทางด้านของRonaldHarper TonyKukoch นะครับแล้วก็รวมถึงอีกหลายต่อหลายคนที่เป็นตำนานผู้เล่นในยุคนั้นนะครับแต่ประเด็นก็คือว่า MichaelJordan นะครับแล้วก็ScottyPippen รวมถึง DennisRodman ไม่สามารถมาได้นะครับซึ่งตอนแรกหลายคนก็คือคาดการณ์กันว่า MichaelJordan กับพิพเพนเนี่ยไม่ไม่น่าจะมาเจอกันนะครับเพราะว่าตอนนี้ทั้งคู่คือก็ไม่ถูกกันนะครับพิพเพนไม่ได้บอกเหตุผลที่ไม่มานะครับส่วนจอร์แดนนะครับติดในเรื่องของการประชุมธุรกิจนะครับเขาจึงส่งเป็นคลิปมาแทนนะครับส่วนรอดแมนเนี่ยไม่สามารถมาได้นะครับเนื่องจากว่าทางด้านของ DennisRodman เนี่ยตอนแรกก็คือจะมาแล้วแต่ด้วยความที่สภาพอากาศนะครับมันไม่เป็นใจนะครับก็คือทำให้ตัวของรอดแมนเนี่ยไม่สามารถเดินเดินทางมาร่วมด้วยกันได้นะครับสุดท้ายครับงานเฉลิมฉลองเนี่ยคือมันก็เกิดขึ้นนะครับแต่นี่ประเด็นที่ถือว่าน่าสนใจมากครับก็คือว่าในการประกาศนะครับรายชื่อของผู้เล่นต่างๆเขามีการประกาศรายชื่อของ JerryKrause นะครับซึ่งเป็นอดีต จี เอ็ม ของทีม ChicagoBulls ในยุค เก้าสิบ นะครับพอประกาศมาเสร็จปั๊บเนี่ยสิ่งที่ตามมาก็คือว่าแฟนๆทั่วสนามยูไนเต็ดเซ็นเตอร์นี่โห่หมดเลยนะครับโห่ชื่อของ JerryKrause ซึ่ง JerryKrause เสียชีวิตไปแล้วนะครับแต่ก็คือภรรยาของเขานะครับมานั่งเป็นเกียรติในงานแทนนะครับเพราะภรรยาของเขาเนี่ยโดนแฟนๆนี่โห่ใส่ชื่อของสามีร้องไห้เลยครับซึ่งแน่นอนว่ามันเป็นนะครับอะไรที่สื่ออเมริกันเนี่ยบอกว่าเฮ้ยมันเป็นสิ่งที่ไม่ดีมากนะครับซึ่งจบเกมครับทางด้านของสตีฟ เคอร์โค้ชของทีมนะครับซึ่งเป็นซึ่งอยู่ในชุดนั้นด้วยนะครับก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ครับบอกว่ามันเป็นสิ่งที่แย่มากที่สุดในชีวิตนะครับที่ตัวของเขาเนี่ยเคยเห็นมานะครับคุณไปโห่ใส่นะครับภรรยาของ JerryKrause ที่เป็นภรรยาม่ายอายุเยอะขนาดนั้นได้ยังไงนะครับซึ่งเคยบอกว่ามันเป็นสิ่งที่ควรละอายมากและไม่ควรเกิดขึ้นใน NBA รวมถึงสเตซี่คิงครับซึ่งเป็นอดีตผู้เล่นของ ChicagoBulls ก็ได้อยู่ในในงานเฉลิมฉลองนั้นด้วยครับก็ได้บอกว่าการที่แฟนๆทำอย่างนั้นเนี่ยมันเป็นสิ่งที่แย่มากๆเกิดมาไม่เคยเห็นอะไรที่มันแย่ขนาดนี้เลยนะครับซึ่งแน่นอนว่าไอ้การโห่ภรรยาของ JerryKrause เนี่ยทั้งๆที่เจ้าตัวไม่ได้รู้เรื่องเลยเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ไม่ดีสักเท่าไหร่นะครับแต่ในการเฉลิมฉลองวันนั้นครับก็ถือได้ว่าทำให้แฟนๆบูเนี่ยนะครับแล้วก็รวมถึงแฟนๆยุคก่อนๆเนี่ยชื่นชอบมากๆนะครับเพราะว่าเป็นการรวมตำนานมาเลยนะครับเว้นเสียอย่างเดียวก็คือว่าขาดแค่MichaelJordan แล้วก็พิพเพนรวมถึง DennisRodman ที่เป็นตัวหลักนะครับในชุดนั้นเท่านั้นเองแหละครับและนี่ครับก็เป็นข่าวสารที่ผมนำมาฝากกันนะครับสวัสดีครับ
fifteen thirteen Portland back in front. LeBron turned the corner. Inside! He made Jusuf Nurkic.